สวัสดีครับ มาพบกันกับ Thasith Channel อีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ เราจะมารีวิว ASMR ครั้งที่ 5 นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ เรานะครับจะมาแนะนำคอนเฟกนะคะ แบบถุงใหม่แล้วก็เค้กส้มนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูเค้กส้มกันก่อนเลยว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับ ก็คือซอสส้มครับ สองนะครับ ก็คือชิ้นส้มครับ เอาไว้ตกแต่งหน้านะครับ ส่วนครั้งนี้นะครับ เรานะครับ จะมากินเค้กนะคะ เพราะว่าอันนี้นะครับคอนเฟกอบน้ำผึ้งคาราเมลนะครับ เราเพิ่งบอกไปแล้วว่าวัตถุดิบนะครับ คืออะไรนะครับ ตั้งแต่ EP ก่อนนะครับ ไปดูกันได้เลยนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ เราจะมาชิมเค้กกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรานะครับ จะมาชิมเค้กกันครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดก่อนเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับ ตัดเสร็จแล้วครับ ครับ จะใส่คอนเฟกโรยด้วยนะครับ แบบนี้เลย สามารถตกแต่งหน้าเองก็ได้นะครับ ถ้าใครสนใจรายละเอียด โพสต์ลงใน Facebook แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ไปดูกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาชิมเค้กกันเลยนะครับ อร่อยมากเลยครับ หวานสดชื่นมากๆ เลยครับ ถ้าใครนะครับ สนใจรายละเอียด อยากกินนะครับ ก็สามารถไปดูที่ Facebook เพิ่มเติมรายละเอียดกันได้นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย